เก็บผักกันหน่อยแล้ว ฝนมามืดเลย มีใบกะเพราด้วยไง แต่ฝนมามืดเลยนะครับหนุ่ม นะฮะมามืดเลย ตกแล้วมั้ง ตกแล้วมั้งเดี๋ยวดู หาดูผักกัน อยากกินผักกระทกลก นี่นะฮะ ผักกระทกลก แต่ฝนมาแล้วนั่นนะฝนมามืดเลย จำหยานไม่มีลูกเลยฮะเนี่ยนะฮะจำหยานไม่มีลูกเลย เคลียร์จำหยานนะฮะไม่มีลูกเลย โอ้จะมีดอกแล้วนะฮะมีดอกแล้วเคลียร์จำหยาน นี่คือดอกจำหยานนี่เห็นไหมนี่ฮะดอกจำหยาน มามืดเลยนะฮะฝนมาเลย ใส่ถุงก่อนนะครับ ใส่ถุง ฝนมาแล้วนะฮะนู่นฝนมามืดเลยเห็นไหมนะฮะฝนมามืดเลย ต้องรีบเก็บก่อน ข้างในไม่มีนะ แต่ต้องเก็บด้านนอกก็ละมั้ง แต่ฝนก็มามืดเลยเห็นไหม ฝนมามืดมืดมืดตึ๊บเลย เก็บได้ป่ะ อยากกินกระทกลก รู้สึกตรงไหนมี รู้สึกว่าตรงไหนมีนะ มีเยอะด้วยนะ ฝนตกแล้ว ด้านในเยอะ มืดแล้วนะฮะมามืดเลย มืดแล้วมืดแล้วมามืดเลยครับ ฟ้าร้องโครมโครมเลย ฟ้าร้อง ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้กินบำรุงสายตานะก็บอกว่ากินบำรุงสายตาดีเลย ยอดกฐินนะ นี่ไงอีกยอดหนึ่ง นี่อีกยอดหนึ่ง อุ้ย ฟ้าร้องฟ้าร้อง อุ้ย ตกแล้ว เอาก็ได้เอา โอเคนะครับโอเคโอเคฝนมาแล้วครับตกแล้วสวัสดีครับ